เกาะ2 speed 2อาภาตะวันรุ่งเกิดจังหวัดสระแก้วอายุ 42 ปี อยู่หน่วยเดียวกับวาไมและกาลี และมีท่าไม้ตายนั่นคือการเมลีในช่วงวัยเด็กอาศัยอยู่แถวชายแดนไทยกัมพูชาเพราะมรดกตอบแทนนั่นคือกับระเบิดที่ฝังอยู่ทั่วพรมแดนรอคนโชคร้ายมาเป็นตัวตายตัวแทนแต่คนที่โชคร้ายก็ไม่ใช่คนอื่นไกลแต่เป็นน้องสาวของเธอที่ทำให้เธอสั่นสะเทือนใจเธอเลยเลือกเส้นทางอุทิศให้ตัวมุ่งไปคือกำจัดระเบิดที่ไม่ให้ใครต้องมาเจอภัยไม่มหาลัยก็เมืองกรุงว่าจะศึกษาจนไม่ติดและศิลปศาสตร์นั้นที่จุฬาก็มุ่งหน้าของเธอไม่จบเพียงใบปริญญาเลือกเป็นนักสืบตามหาระเบิดเวลา
ด้วยการคิดเชิงวิเคราะห์และมองปัญหาชาญฉลาดผลงานเธอเตะตาสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาเป็นฝ่ายสืบสวนมาปราบปรามให้ราบคาบสร้างวีรกรรมเปิดแผนการลอบวางระเบิดกำจัดขบวนการค้ามนุษย์ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังกู้ชาติแต่ว่า
โชคชะตาก็เล่นตลกเธอประสบอุบัติเหตุจากเหตุระเบิดที่น่าสลดร่วมภารกิจกับเธอไหมโดนระเบิดกันจนสลบเหตุการณ์ที่น่าสลด
สลักฝังใจไว้บนกะโหลก
ในเหตุการณ์นั้นเธอบาดเจ็บสาหัสเธอเสียแขนเสียขาทำไมจะต้องผ่าตัดแต่นั่นไม่ทำให้เธอต้องเสียสัตว์ก็ชุบให้ลุกขึ้นสู้และยืนหยัดความหวังยังไม่ริบหรี่และสุริยะไม่หมดดับ
หลังจากพักฟื้นเธอก็เป็นนักสืบลับเอกชนและสร้างชื่อเสียงจนไปเข้าหูพระแม่กาลีกาลีเจรจาให้เข้าร่วมกับไนท์เฮเว่นทำให้ Aruni ได้กลับมาช่วยชีวิตคนอีกครั้ง
เธอมี gadget คือเลเซอร์สุริยาเกตแผดเผา gadget ที่เข้ามาในอาณาเขตทำลาย gadget สตรีฝั่งกันไม่ให้เหลือเศษไฟบุกต้องสละ gadget ไปโดยใช่เหตุถ้าฝ่ายโจมตีคิดบุกฟาเลเซอร์ก่อนไฟบุกต้องเสียใจกันอย่างแน่นอนเพราะเราเฮพีไป30ถึงกับสั่นคลอนแล้วครับขันอีกทีก็แทบจะนอนแต่ว่าเลเซอร์ไม่ได้คงอยู่ตลอดกาลถ้าเกิดเจอตัวเลเซอร์ก็ดับปูบโชคกาลนาสุดชีวิตก็เพียงพอให้ศัตรูต้องคืบคลานแต่ก็รีใหม่ได้นะไม่ต้องหล่นลาโอกาสของฝ่ายตีศัตรูต้องตกกระจายวางแผนไว้ดิบดีลัชชิ่งมันบ้องไว้เลยจะวิ่งเข้าไปเจอสุริยาเกตกันไว้เราตายทันใดโหยกูอยากตายความสามารถของเธอไม่ได้มีแค่นี้ทำให้ตายต่อไปชุดได้อย่างเต็มที่ต่อยแม่มสักทีถ้ามีปืนที่โคตรจะดีดีต่อยมารูเบเรอร์ถ้ากำแพงมารูปีปี